กราบเรียนอาจารย์ที่เคารพและสวัสดีค่ะเพื่อนๆนิสิตทุกท่านดิฉันตัวแทนจากกลุ่มที่ 3 วันนี้จะมานำเสนอเรื่องระบบประกันสุขภาพของสิงคโปร์ค่ะ สมาชิกในกลุ่มดังนี้ ค่ะสำหรับความเป็นมาของระบบประกันสุขภาพนะคะ ระบบประกันสุขภาพก็คือระบบที่ให้ความคุ้มครองค่าใช้จ่ายในการรักษาพยาบาลแก่ประชาชนเมื่อเจ็บป่วยหรือว่าประสบอุบัติเหตุค่ะ โดยมีทั้งระบบที่รัฐจัดให้และระบบที่ประชาชนซื้อเองค่ะ สิงคโปร์นะคะเป็นประเทศที่ได้รับการยกย่องในด้านการสาธารณสุข เนื่องจากมีความก้าวหน้าเป็นอย่างมากโดยเฉพาะอย่างยิ่งระบบประกันสุขภาพต่างๆ ที่ WHO ยกย่องให้เป็นประเทศที่มีการสาธารณสุขเป็นอันดับ 6 และบลูมเบิร์กจัดอันดับให้สิงคโปร์นะคะมีระบบประกันสุขภาพเป็นอันดับหนึ่งของโลกค่ะ ในด้านความมีประสิทธิภาพในการดำเนินงานด้านระบบประกันสุขภาพ ระบบประกันสุขภาพของสิงคโปร์นะคะเป็นระบบการจัดตั้งกองทุนออมที่ผู้เข้าร่วมต้องจ่ายเงินออมเข้ากองทุน โดยหักเงินค่าจ้างเข้ากองทุนที่มีหลายกองทุนเป็นหลักค่ะ วิธีนี้นะคะก็จะทำให้ค่ารักษาพยาบาลไม่สูงมากนักค่ะ สิงคโปร์นะคะเริ่มวางรากฐานระบบสุขภาพตั้งแต่ได้รับเอกราชในปี 1965 ค่ะ แนวคิดหลักก็คือการดูแลสุขภาพเป็นความรับผิดชอบของแต่ละบุคคล โดยมีรัฐคอยสนับสนุนเมื่อจำเป็น ระบบสุขภาพของสิงคโปร์นะคะถูกออกแบบให้มีประสิทธิภาพสูง มีการควบคุมค่าใช้จ่าย และเน้นการออมเพื่อสุขภาพค่ะ สิงคโปร์นะคะเริ่มพัฒนาระบบประกันสุขภาพตั้งแต่ช่วงทศวรรษที่ 1980 ค่ะ โดยเห็นว่าการให้บริการสุขภาพฟรีโดยสมบูรณ์จากภาครัฐนั้นไม่ยั่งยืนในระยะยาวค่ะ โดยรัฐให้การช่วยเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จำเป็น โดยใช้ระบบแนวทาง 3M ค่ะ ก็คือ MediSave MediShield และ MediFund ค่ะ ประชาชนสิงคโปร์นะคะ ต้องซื้อประกันสุขภาพภาคบังคับ แบบ Five Deductible Health Insurance with Co-payment ค่ะ จากบริษัทประกันสุขภาพเอกชน ประกันสุขภาพนะคะ หรือว่า Risk Pooling via Insurance Scheme เรียกว่า MediShield Life เนื่องจากการจ่ายส่วนแรกนั้นถูกกำหนดให้สูงเพื่อให้เบี้ยประกันภัยต่ำค่ะ สำหรับรูปแบบประกันสุขภาพนะคะ สิงคโปร์นะคะใช้ระบบประกันสุขภาพแบบผสมระหว่างภาครัฐ เอกชน และการออมส่วนบุคคลค่ะ โดยที่ประชาชนทุกคนนะคะจะต้องมีบัญชี MediSave เป็นส่วนหนึ่งของระบบบำเหน็จบำนาญหรือว่า CPF จากหลักในการจัดระบบประกันสุขภาพของสิงคโปร์ค่ะ ที่อยู่บนพื้นฐานที่ว่าค่าใช้จ่ายทางสุขภาพควรเป็นภาระความรับผิดชอบของตัวเองและครอบครัวเป็นหลักค่ะ โดยรัฐนะคะให้การช่วยเหลือน้อยที่สุดเท่าที่จำเป็น โดยใช้ระบบแนวทาง 3M ได้แก่ MediSave MediShield และ MediFund ค่ะ
ค่ะ ต่อไปเป็น MediSave นะคะ MediSave เป็นกองทุนออมเพื่อสุขภาพที่จัดตั้งโดยรัฐบาลสิงคโปร์ค่ะ โดยมีลักษณะเป็นกองทุนบังคับสำหรับประชาชนทุกคนนะคะ ให้มีการหักเงินจากรายได้รายเดือนของลูกจ้างระหว่าง 6.5% ถึง 9%ตามอายุค่ะ และนายจ้างสมทบทุนเพิ่มเติมเพื่อสะสมเป็นค่าใช้จ่ายในด้านการรักษาพยาบาลในอนาคตค่ะ โดยต้องมีเงินในบัญชีไม่น้อยกว่าระดับขั้นต่ำและไม่เกิน 72,000 ดอลลาร์สิงคโปร์ต่อปีค่ะ เพื่อป้องกันการใช้บริการทางการแพทย์เกินจำเป็นนะคะ รัฐอนุญาตให้นำเงินใน MediSave มาใช้ในกรณีเป็นผู้ป่วยใน และบางกรณีของผู้ป่วยนอกนะคะ เช่นการทำ MRI CT สแกนหรือการฉีดวัคซีนนะคะ โดยสามารถเลือกโรงพยาบาลและห้องพักได้ตามความต้องการเลยค่ะ แต่รัฐให้การสนับสนุนแตกต่างกันตามระดับความสะดวกสบายนะคะ แม้จะอยู่ภายใต้มาตรฐานการรักษาเดียวกันก็ตามค่ะ การเบิกจ่ายนะคะจะถูกจำกัดด้วยวงเงินที่รัฐกำหนดโดยใช้เกณฑ์ DRG นะคะสำหรับผู้ป่วยในหากเงินไม่พอในบัญชีนะคะ ผู้ป่วยต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายเอง ส่วนผู้ป่วยนอกก็มีเพดานการเบิกจ่ายเช่นกันนะคะ และเมื่ออายุครบ 55 ปีนะคะ ผู้ประกันตนสามารถถอนเงินบางส่วนจาก MediSave ไปใช้ในเรื่องอื่น เช่นการซื้อบ้าน การลงทุน การศึกษาบุตรนะคะ และก็หากเสียชีวิตนะคะ เงินในบัญชีก็จะตกเป็นของครอบครัวหรือว่าญาติสายตรงค่ะ MediShield นะคะ ปัจจุบันเปลี่ยนเป็น MediShield Life เป็นกองทุนประกันสุขภาพสำหรับผู้ที่มีค่าใช้จ่ายรักษาพยาบาลสูงนะคะ ซึ่งสมาชิกกองทุน CPF นะคะ สามารถสมัครเพิ่มเติมได้ เนื่องจากในกองทุน MediSave อาจไม่เพียงพอครอบคลุมค่ารักษาค่ะ สมัครต้องมีอายุไม่เกิน 75 ปีค่ะ และสามารถจ่ายเบี้ยประกันได้ทั้งแบบเงินสด แล้วก็หักจาก MediSave ได้นะคะ ซึ่งเบี้ยประกันจะขึ้นอยู่กับความเสี่ยงทางสุขภาพ แล้วก็อายุของผู้สมัครนะคะ อายุมากขึ้นเบี้ยก็สูงนะคะ และจะให้ความคุ้มครองถึงอายุ 80 ปีค่ะ การจ่ายค่ารักษานะคะ กองทุนจะเริ่มจ่ายเมื่อค่าใช้จ่ายเกินเกณฑ์ที่กำหนดไว้ โดยจะจ่าย 80% ของค่ารักษาส่วนที่เกินนะคะ และผู้ประกันตนรับผิดชอบส่วนที่เหลือ อย่างไรก็ตามนะคะ กองทุนนี้ไม่ครอบคลุมโรคเรื้อรังที่เป็นมาก่อนสมัครหรืออาการเจ็บป่วยที่เกิดขึ้นภายใน 12 เดือนแรกหลังสมัครนะคะ และไม่ครอบคลุมบางบริการเช่นทันตกรรม หรือศัลยกรรมตกแต่งค่ะ MediFund นะคะ เป็นกองทุนสงเคราะห์หรือตาข่ายความปลอดภัยที่รัฐบาลจัดตั้งขึ้นนะคะ เพื่อช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย ซึ่งไม่สามารถจ่ายค่ารักษาพยาบาลเองได้ค่ะ แม้ใช้สิทธิ์จากกองทุน MediSave แล้วก็ตามนะคะ โดยกองทุนนี้มีลักษณะคล้ายองค์กรการกุศลค่ะ และมีเจ้าหน้าที่ในโรงพยาบาลของรัฐนะคะ คอยพิจารณาคำขอรับความช่วยเหลือเป็นรายกรณีค่ะ ผู้ป่วยต้องยื่นคำขอและผ่านการพิจารณาความเหมาะสมก่อนจึงจะได้รับสิทธิ์นะคะ ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับความช่วยเหลือจาก MediFund นะคะ ต้องเป็นผู้ยากจน และต้องเข้ารับการรักษาในสถานพยาบาลของรัฐที่กำหนดเท่านั้นค่ะ โดยรายได้จากกองทุนมาจากภาษีของประชาชนค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นรูปแบบการจัดสรรงบประมาณนะคะ รัฐบาลสิงคโปร์ใช้แนวคิดว่าการดูแลสุขภาพเป็นความรับผิดชอบส่วนบุคคลค่ะ โดยรัฐมีบทบาทในการกำกับดูแลผ่านระบบการคลังค่ะ ปัจจุบันค่าใช้จ่ายด้านสุขภาพของประเทศคิดเป็น 4% ของ GDP ค่ะ รัฐบาลให้เงินอุดหนุนบริการสุขภาพระดับปฐมภูมิและเวชภัณฑ์ของโรงพยาบาลค่ะ นอกจากนี้นะคะ รัฐบาลยังบังคับให้ประชาชนมีเงินออมเพื่อใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาล โดยมีการจัดตั้งหน่วยงาน CPF นะคะ เพื่อการดูแลการออมภาคบังคับค่ะ ซึ่งผู้มีรายได้จะต้องส่งเงินเข้ากองทุน CPF ในอัตรา 20% ของรายได้ค่ะ และนายจ้างร่วมจ่ายเพิ่มอีก 16%ค่ะ ซึ่ง CPF นะคะ แบ่งออกเป็น 3 ประเภทค่ะ 1. บัญชีเงินออมค่ะ เป็นบัญชีเงินออมสำหรับการซื้อที่อยู่อาศัยซื้อประกันเงินออมเพื่อการลงทุนทั่วไป และการศึกษาของบุตรค่ะ รวมถึงเงินออมร่วมจ่ายในบัญชีเกษียณอายุของบุพการีค่ะ 2นะคะ บัญชีเงินออมเพื่อการเลี้ยงชีพนะคะ เป็นบัญชีเงินออมเพื่อการเลี้ยงชีพวัยเกษียณใช้สำหรับเหตุฉุกเฉินและการลงทุนวัยเกษียณค่ะ 3นะคะ บัญชีเงินออมสำหรับค่ารักษาพยาบาลค่ะ บัญชี MediSave นะคะ เป็นบัญชีเงินออมภาคบังคับสำหรับใช้จ่ายค่ารักษาพยาบาลของตนเองและบุตรค่ะ ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้ประชาชนสามารถชำระค่ารักษาพยาบาลในโรงพยาบาลของรัฐ และสถานพยาบาลที่เกี่ยวข้องได้ค่ะ โดยเงินออมในบัญชียิ่งมาก ยิ่งสามารถครอบคลุมค่าใช้จ่ายได้มากค่ะ ต่างจากบัญชีเงินฝากทั่วไปนะคะ ที่สามารถถอนได้เมื่อใดก็ได้ การถอนเงินจากบัญชี MediSave นะคะ จะต้องเป็นไปตามกฎเกณฑ์ที่เข้มงวด และดำเนินการผ่านหน่วยงาน CDF Board นะคะ ซึ่งเป็นผู้ดูแลบัญชีดังกล่าวค่ะ
ประเทศสิงคโปร์ใช้แนวคิดในการจัดสวัสดิการสังคม โดยเน้นความรับผิดชอบของประชาชนสิงคโปร์เพื่อลดภาระที่เกิดจากการพึ่งพาสวัสดิการของภาครัฐเกินความจำเป็น การจัดระบบประกันสุขภาพแบบนี้ ถือเป็นส่วนหนึ่งของกลไกป้องกันทางสังคม Social Safety Net ซึ่งประกอบด้วย 4 ส่วน คือ 1. กองทุนสำรองเลี้ยงชีพ 2. ความช่วยเหลือด้านที่อยู่อาศัย 3. ระบบประกันสุขภาพและการประกันดูแลระยะยาวภาคบังคับโดยรัฐ 4. สวัสดิการสำหรับผู้ที่มีรายได้น้อย 3. รูปแบบการจัดบริการสุขภาพและกำลังคนด้านสุขภาพ การจัดบริการสุขภาพในสิงคโปร์แบ่งออกเป็น 2 ภาคหลัก คือภาครัฐและภาคเอกชน ระบบบริการสุขภาพของประเทศสิงคโปร์ประกอบด้วย 1. ระบบบริการปฐมภูมิ Primary Health Care ประกอบด้วย Polyclinic และ General Practitioner Clinic เป็นสถานบริการสุขภาพระดับปฐมภูมิของประเทศสิงคโปร์ ประชาชนส่วนใหญ่จะมารับบริการที่นี่ก่อน มีเครือข่ายกระจายทั่วประเทศ ให้บริการตรวจรักษาผู้รับบริการในทุกช่วงวัย ตรวจรักษาทั้งภาวะฉุกเฉิน จัดการโรคเรื้อรัง ส่งเสริมสุขภาพในชุมชน และเป็นผู้ประสานการดูแลผู้ป่วยกับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทาง 2. ระบบบริการขั้น Secondary และ Tertiary Care มีโรงพยาบาลประกอบด้วย โรงพยาบาลทั่วไป 6 แห่ง โรงพยาบาลด้านผู้หญิงและเด็ก 1 แห่ง โรงพยาบาลจิตเวช 1 แห่ง และศูนย์ความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง 1 แห่ง 3. สถานบริการที่ดูแลผู้ป่วยที่ต้องดูแลเป็นระยะเวลานาน Long Term Care ประกอบด้วย โรงพยาบาลชุมชน โรงพยาบาลที่ดูแลผู้ป่วยเรื้อรัง สถานพยาบาลไปกลับ เช่น สถานพยาบาลด้านทันตกรรม ในส่วนของกำลังคนด้านสุขภาพนะคะ บุคลากรทางการแพทย์มีคุณภาพสูง ผ่านการรับรองวิชาชีพ และได้รับการฝึกอบรมอย่างต่อเนื่องนะคะ สิงคโปร์มีนโยบายดึงดูดบุคลากรสุขภาพต่างชาติ โดยเฉพาะมาจากมาเลเซีย ฟิลิปปินส์ อินเดียนะคะ เพื่อเติมเต็มความต้องการ ซึ่งรัฐมีการวางแผนกำลังคนระยะยาวนะคะ โดยสนับสนุนการศึกษาแพทย์ พยาบาล และนักเทคนิคการแพทย์ในประเทศ รัฐบาลส่งเสริมการพัฒนาทักษะของบุคลากรทางการแพทย์อย่างต่อเนื่อง พร้อมทั้งนำเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ มาใช้ในการดูแลผู้ป่วย เช่น ระบบข้อมูลสุขภาพอิเล็กทรอนิกส์นะคะ เพื่อให้เกิดการประสานงานระหว่างสถานพยาบาลกับทั้งภาครัฐและเอกชนนะคะ 4. เปรียบเทียบกับระบบสุขภาพของประเทศไทยนะคะ ระบบประกันสุขภาพของสิงคโปร์แตกต่างจากประเทศไทยอย่างชัดเจนนะคะ โดยสิงคโปร์จะเน้นการให้ประชาชนมีส่วนร่วมทางการเงินในการดูแลสุขภาพของตนเอง ผ่านการออมและการประกันนะคะ รัฐบาลมีบทบาทเสริมและช่วยเหลือคนรายได้น้อย ค่ารักษาพยาบาลถูกควบคุมไม่ให้สูงเกินจริง ระบบผสมรัฐเอกชน มีประสิทธิภาพและยืดหยุ่น ได้รับการจัดอันดับเป็นระบบสุขภาพที่ดีที่สุดติดอันดับต้นๆของโลกเลยนะคะ ในขณะที่ประเทศไทยใช้ระบบสวัสดิการที่รัฐเป็นผู้จัดสรรงบประมาณผ่านภาษีเพื่อดูแลประชาชน ผ่านระบบประกันหลักประกันสุขภาพถ้วนหน้า ประกันสังคมและสวัสดิการข้าราชการนะคะทำให้ประชาชนสามารถเข้าถึงระบบบริการสุขภาพได้ฟรี หรือค่าใช้จ่ายน้อยมากนะคะ แม้ระบบของไทยจะมีความครอบคลุมสูง แต่ก็ต้องใช้ทรัพยากรจำนวนมาก และยังประสบปัญหาด้านคุณภาพนะคะ การกระจายระบบ การกระจายบริการและภาระงานของบุคลากร ในขณะที่สิงคโปร์นะคะใช้ทรัพยากรอย่างจำกัดแต่มีประสิทธิภาพสูง และเน้นการส่งเสริมให้ประชาชนรับผิดชอบสุขภาพตนเองมากกว่านะคะสำหรับอันนี้คือแหล่งอ้างอิงนะคะ กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ